สวัสดีค่ะ แล้วก็ Zill คอสเพลย์เองนะคะ ก็คือเป็นจากเพจ Zill คอสเพลย์ค่ะ เย้ มีหมอนคุณเอิญด้วย <laughs> อย่างแรกเลยนะคะที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมเนาะว่าทำไมอยากเข้าร่วมก็คือจริงๆแล้วอ่ะคือเราติดเกมนี้หนักมากๆเลยค่ะ ติดขนาดที่แบบเออมันต้องเล่นทุกวันอะเนาะแล้วก็พวกตัวละครอะไรต่างๆอ่ะก็ออกแบบมาน่ารักสวยมากๆ คือชอบชุดที่ชอบชุดแบบชุดคอสเพลย์ต่างๆของน้องๆมากเลยไม่ว่าจะเป็นชุดตัวไหนๆนะคะ จริงๆก็ชอบถึงสุดท้ายก็เลยได้เลือกเอ่อคอสเพลย์ของทาง Nikke เป็นส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่ก็ในเพจก็ในเพจคอสเพลย์นะคะของ Zill คอสเพลย์ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ งานคอส Nikke <laughs> เพราะว่า Nikke นี่คือ main main มากๆเลยค่ะ ส่วนความรู้สึกตลอด หนึ่งจุดห้า ปีกับ Nikke นะคะ ต้องบอกเลยว่าเล่นมันนานมาก อาจจะไม่ได้โหลดมาช่วง อาจจะไม่ได้โหลดมาตั้งแต่ช่วงเกมเปิดนะคะ แต่ว่าก็โหลดมาช่วงเอ่อนานแล้วเหมือนกัน อืม ก็ลบเล่นมาเป็นปีเหมือนกันฮะ อ่า เล่นมานานแล้วก็เข้าร่วมมาตั้งแต่อีเวนต์ต้นๆเลยนะ ผ่านไปแค่ไม่ได้เล่นแค่อีเวนต์แบบแค่ตอนเปิดเกมแบบจะขั้นอะไรเองเท่านั้นเองค่ะ ความรู้สึกตลอด หนึ่งจุดห้า ปีคือแบบหลงรักเกมนี้มากๆ เล่นแล้วก็ติด อืม สิ่งที่ดีที่สุดที่เข้มข้นที่ออกไม่ได้เลยของเกมนี้ก็คือเนื้อเรื่องด้วยค่ะ เนื้อเรื่องนี่คือแบบว่ามันเน้นให้ติดตามต่อมาก มีทั้งเครียดทั้งตลก น่ารักสดใสก็คือมาครบรสมากๆสำหรับเกมนี้ ก็เลยทำให้ติดนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคืออยากจะรอดูด้วยว่า หนึ่งจุดห้า ปีจะมีอีเวนต์อะไรบ้างไหม คือตื่นเต้นมากๆ รอไม่ไหวแล้วนะคะผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ